ยื่นคำร้องเข้าไปว่าขอให้สอบคนนี้คนนี้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
อันนี้เนี่ยได้ผู้เสียหายมีสิทธิ์เพราะว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียแต่ว่าถ้าเป็นเราอ่ะอ้าวเราอย่างลุงอย่างเงี้ยอย่างในช่างนี่แหละถูกกล่าวหา
อืม
ว่ากระทำผิดเราจะบอกว่าเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยน่าสงสัยมากกว่าผมอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็ไม่ฟังนะเพราะว่ามันมุ่งแล้วไงว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ผมมองว่า
อืม
น่าจะกระทำความผิดไง
ใช่ใช่
นอกจากว่า <coughs> มันก็อาจจะต้องมีหนังสือทำเป็นหนังสือไปแหละว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องคนนี้เนี่ยน่าจะก็คือร้องขอความเป็นธรรมไปให้สอบสวนในประเด็นนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนกับคดีตอนนั้นน่ะที่ว่าคดีบัวนะที่เขามาแจ้งข้อหาเราว่ารับของโจรใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วเราให้เขาสอบคือเราเป็นจำเลยเราให้เขาสอบประเด็น อีกประเด็นหนึ่งซึ่งมันจะเป็นตัว บอกว่าเราไม่ได้ลักทรัพย์อ่ะเราไม่ได้รับของโจรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่า
<coughs> ลุงก็สามารถทำได้ใช่ไหมในกรณีอย่างเงี้ย
ทำได้ทำได้
ก็ยื่นคำร้องเข้าไปว่าเนี่ยมันมีคนนี้เนี่ยน่าสงสัยแล้วนั่นนี่ขอให้สอบในประเด็นนี้
มีการยืนยัน ยืน
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันก็น่าจะทำตั้งแต่ตอนในชั้นสอบสวน
ทำได้ ตอนชั้นสอบสวนตอนนั้นผม
ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไปใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นขอความเป็นธรรมจากอัยการนะครับผมเพราะว่า
ขอให้อัยการช่วยสอบหน่อย
ช่วยสอบหน่อยว่า คือเจ้าหน้าที่
ขอให้อัยการช่วย
ปัดตก ปัดตกปัดตกปัดตกในเรื่องของการตรวจสอบ
ส่ง
พันธุ์สายพันธุ์วัวตัวนี้นะครับผม เพราะว่าเขาบอกว่าข้อสะ
มาเอาเรื่องของลุงเลยคือถ้าเขาปัดตกไปเนี่ย
ไม่ใช่ของ อืม
แล้วกรณีอย่างลุงเนี่ยถ้าลุงจะไปขอความเป็นธรรมมันจะได้ไหมเนี่ยเพราะว่าก็ดูสิคะว่ามาถึงองคาพยพเลยอ่ะมันไม่เหมือนคดีปกติไงพี่นพ
อืม
ทำอะไรก็ลำบากอ่ะบอกไว้ก่อน
ใช่แต่คดีปกติที่ผมทำกันนะก็คือผม
มันเป็น ทำไมเขากล้าพูดว่าลุงจะแพ้อุทธรณ์
ให้สอบ
ทำไม เขารู้ดีอันนั้นเป็นแค่การแสดงความคิดเห็นนะคะ
ใช่
เขาแค่แสดงความคิดเห็นอย่าไปใส่ใจเหมือนเรานี่แหละเราก็แสดงความคิดเห็นเหมือนกันว่า ในศาลต่อไปเราอาจจะชนะหรือเราน่าจะชนะอย่างเงี้ย
อืมเรา
อย่าไปใส่ใจมันเป็นแค่คำพูดของเขาเขาไม่ใช่คนที่จะตัดสินคนที่ตัดสินยังไม่กำหนด จนกว่าจะมีอุทธรณ์เข้าไป
จะยื่นการ จะมีศาลมีคำอุทธรณ์เข้าไปท่าน
ถึงจะกำหนดตัวผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็แค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆอย่าไปใส่ใจ
จะ ใช่ต้องมี ใช่
นะ มันก็ไม่ได้ต่างจากไอ้นั่นนะช่องนางมารปลอม เข้าไปพูดหยาบอ๋อจริงเหรอทำไมมันมีคนปลอมเยอะจังเลยอ่ะมันปลอมกันได้ง่ายขนาดนั้นเหรอคะ FC เดี๋ยวนงจะลองอ่านคอมเมนต์หน่อยนะพ่อเพราะว่าบางทีมุดแชทไปป่วนค่ะมาตามช่อง
เล็ก
YouTube เล็กๆเหรอโอ้โห ดีค่ะคุณพี่ทนายนงสวัสดีค่ะคุณน้อยปากแปรสวัสดีนะคะ คุณ นงได้คุยกับ
ๆชิด
พระอยู่พระบอกว่าพระจะทำ <laughs> คลิปได้ไหมอ่ะ ทนายนงก็เลยบอกว่าอย่าทำเลยพระถ้ายังไม่ได้สึก <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
ก็ FC ทุกท่านก็ลองเข้าไปดู คลิปเดิมๆของพระหน่อยนะเพื่อที่จะให้พระเนี่ยมีรายได้เนาะใช่ไหมพี่นพนะ
ใช่ใช่
ของพระเราเนี่ยนะสนับสนุนกันนงก็ยังไม่ได้เข้าไปดูของ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ยังไม่เข้าไปดูแต่ยังไงก็ฝาก FC นะ เข้าไปดูหน่อย คุณธนวันเข้ามาเหรอสวัสดีนะคะคุณวีสวัสดีนะคะหนูยังไม่ได้สวัสดีเลยคุณวี
ยัง เอาสวัสดีตานแล้วนะน่ะ
พี่นพสวัสดีแล้วใช่ไหมว่ามาจากช่องคุณอิสระเนาะปลอมเข้ามานะช่องนางมารใช่ไหมด็อกเตอร์นางมารหรือเปล่าคะ คุณพนิตาสวัสดีนะคะ เวลาในโน้ตบุ๊กที่ระบุว่าน้องหายดูเวลายังไง <coughs> คือมันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานเฉยๆค่ะว่า
มันมีมัน
มันเหมือนกับว่าไอ้โน้ตบุ๊กเนี่ยมันหยุดเล่นหรือว่าถ้ามีการเล่นอยู่เนี่ยก็เท่ากับว่าน้องยังอยู่ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อมันไม่เคลื่อนไหวแล้วแปลว่าน้องน่าจะหายณเวลานั้นเนี่ยค่ะเขาใช้แบบนั้นนะคะ แล้วมันมีคนนึงถามนงมานะนงจะตอบอย่างนี้นะคะ มี FC ถามนงว่าทนายคะทำไม ทนายของเราไม่สู้เรื่องเวลา ทำไมไม่สู้เรื่องเวลา ในคดี นงก็เลยอธิบายไปอย่างนี้นะคะว่าทนายของเราน่ะ สู้หมดทุกอย่างค่ะเพราะอะไรคะบางครั้งในการสู้ของเราเนี่ยนะคะวิธีการสู้ของทนายเนี่ยมันไม่ได้ไปเถียงกันเหมือนที่เราทำนะคะ FC คือวิธีการสู้คดีในศาลนี่ก็คือว่าโจทก์เนี่ยนะเขาพล็อตเรื่องมาใช่ไหมคะนงใช้คำว่าพล็อตเรื่องมันจะได้เข้าใจง่ายๆ เขาพล็อตเรื่องราวขึ้นมาเป็นเรื่องราวเลยว่า เมื่อวันที่เท่านั้นเวลานั้นมีคนคนนี้กระทำผิด ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะโดยใช้พยานแต่ละปากแต่ละปากเล่าเรื่องราวอ่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราจะสู้คดีกับเขาเนี่ยนะคะทนายเนี่ยจะใช้วิธีถามค้านเพื่อที่จะทำลายน้ำหนักของแต่ละอย่างอย่างกรณีที่ว่าเขาสันนิษฐานว่าน้องเนี่ยน่าจะหายในเวลา 9:11 ถึง 9:40 กว่าอะไรเงี้ย ทางทนายเราก็จะต้องถามค้านไว้เหมือนกันว่า ถามค้านไว้เนี่ย ก็จะถามไว้หลายคนอย่างผู้เสียหายก็มีส่วนถามแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับระยะเวลาที่อยู่ด้วยที่ยืนยัน
จะอยู่ด้วยกัน สถานที่อยู่
สถานที่ของลุงด้วย
ของในนะ
แล้วทีนี้เขาจะถามน้อง ที่เป็น พี่สาวน่ะค่ะถามเรื่องราวต่างๆตรงนี้แหละค่ะคือการต่อสู้ในเรื่องเวลาแล้ว ถาม พยานปากเอกของเขาที่บ้านนกฮูกนั่นก็คือการต่อสู้ในเรื่องเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหมือนกันกับที่เราเถียงกันน่ะ
อืม
เราแค่ถามค้านแล้วนำพยานมาสืบสนับสนุนว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้คือพล็อตเรื่องของเราซ้อนไปกับการพล็อตเรื่องของโจทก์ ทีนี้แต่ว่าผู้ที่ท่านเป็นผู้ตัดสินคือศาลเนี่ยนะท่านก็จะหยิบยก คำพยานของฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายโจทก์เนี่ยเมื่อเขาฟ้องว่าลุงนี่กระทำความผิดใช่ไหมคะเขากล่าวหาว่าลุงนี่กระทำความผิดเนี่ยศาลก็จะมองภาพรวมทั้งหมดว่ามันน่าเชื่อถือไหมอ่ะมันสอดคล้องกันไหมพยานหลักฐานถ้าท่านมองโดยภาพรวมแล้วท่านมองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มันสอดคล้องอย่างนี้ท่านก็จะหยิบยก เอาพยานของฝ่ายโจทก์ขึ้นมา โดยที่ว่ามาสนับสนุนสิ่งที่ท่านจะพิพากษา
อืม
แล้วทีนี้ท่านก็จะไม่หยิบยกเอาในส่วนที่เรา ถามค้าน หรือเราแสดงพยานหลักฐานพยานบุคคลของเราหรืออะไรก็ตามที่เราใส่เข้าไป ท่านก็จะไม่หยิบส่วนนั้นมาเป็นคุณกับเราท่านหยิบส่วนเพราะว่าท่านมีสามารถเลือกได้ทางเดียวว่าผิดหรือไม่ผิดใช่ไหม
อืมใช่
อันนี้คือวิธีการทำ ต่อสู้คดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าศาลท่านเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านหยิบยก ข้อที่ว่าโจทก์สืบมามันสมนะมันดีมันถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วท่านมีคำวินิจฉัยมาแบบนี้ เราเนี่ยถ้าเราทำอุทธรณ์เราก็จะต้องหยิบยกข้อที่มันเป็นข้อโต้ข้อที่ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเราก็ต้องมี
อืม
ไม่เห็นด้วยเพราะมันขัดกับปากนั้นปากนี้หรือมันขัดกับอันนั้นอันนี้ขัดเรื่องระยะเวลาก็ได้
อืม
ใช่ไหมถ้าบอกว่าลุงทำผิดเอาภาคน้องไปในเวลาเท่านั้นเพราะว่า แล้วทีนี้มันมีอะไรที่ขัดน่ะเราก็ทนายเนี่ยท่านก็จะใส่เข้าไปว่า ไม่เห็นพ้องเพราะมันขัดต่อ ปากนี้ปากนี้ขัดต่อหลักความเป็นจริงขัดต่ออะไรหลายๆอย่างทำเข้าไปเพื่อให้ศาลสูงเนี่ยได้วินิจฉัยพิจารณาถ้าศาลสูงท่านมองเห็นว่า
ใช่
คือเหมือนกับเราเถียงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นน่ะเขาเรียกว่าโต้แย้งคำพิพากษาของศาลชั้นต้นถ้าศาลสูงมองเห็นว่าคำพูดของเรามีเหตุผล แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องมาเอาเหมือนกับ ศาลหรือเหมือนกับเราท่านก็จะมีแนวชุดความ
คิดของท่าน
ท่านก็จะมีชุดความคิดของท่านเหมือนกัน